คลิปนี้ถือเป็นคลิปยืนยันนะครับ ฝันเป็นจริงครับ สาม นักมวยดาวรุ่งจรดประกาศเดินหน้าสู่เวที ONE โดยมูลค่าสัญญา สามจุดห้า ล้านบาทครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวประกาศจากทาง ONE Championship แล้วครับ มีเซเลส เด็ดดวงเล็ก ยอดภูผา สาม นักมวยดาวรุ่งนะครับ เจ้าของแชมป์ Road to ONE ตอนนี้ก็เซ็นสัญญาเป็นนักกีฬาสังกัด ONE อย่างเป็นทางการ เตรียมเฉิดฉายนะครับในเวทีระดับโลกครับ ONE Championship นะครับจัดแถลงข่าวการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกับ สาม นักกีฬา เจ้าของตำแหน่งแชมป์ครับจากเวทีค้นหามวยไทยสู่นะครับรายการ ONE Championship นะครับเป็นรายการค้นหาดาวรุ่งเพื่อไปสู้ในเวทีระดับโลกนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นซีซั่นแรกนะครับ แล้วก็ล่าสุดเซ็นไปแล้วนะครับ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องสื่อมวลชนสนามมวยเวทีลุมพินีครับ ก็ภายในงานนะครับ ก็ได้รับเกียรติจากพี่เปรมแล้วครับ ล่าสุดก็เรียบร้อยนะครับ เซ็นกันทั้ง สาม รุ่นเลย ประกอบด้วยเซเลสฮันเซนนะครับ เป็นแชมป์ Road to ONE รุ่นอะตอมเวทหญิง หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ แล้วก็เจ้าเด็ดดวงเล็กทีเด็ดเก้าเก้า แชมป์ Road to ONE รุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ และก็ยอดภูผาวิมานแอร์ครับ แชมป์ Road to ONE รุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ โดยนักกีฬาทั้ง สาม รายนะครับ จะได้รับสัญญามูลค่า หนึ่งแสน ดอลลาร์ หรือประมาณ สามจุดห้า ล้านบาท รวมทั้งสิ้นนะครับ เอารวมๆกันประมาณครับ สิบจุดห้า ล้านได้นะครับ ก็โดยคุณเปรมนะครับ ก็บอกว่า ONE Championship เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่เราได้เซ็นสัญญานักกีฬาในฐานะผู้ชนะทัวร์นาเมนต์ Road to ONE ซึ่งทั้ง สาม คนก็พิสูจน์ฝีมือให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับ คนละ สองถึงสาม ไฟต์ในรายการ ONE ลุมพินี ว่าพวกเขามีศักยภาพพร้อม และถึงเวลาที่จะก้าวเข้าสู่รายการ ONE ระดับโลกสำหรับ Road to ONE ซีซั่นสองนะครับ ก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ ซึ่งเขาจะจัดในปลายเดือนกรกฎาคมนี้ โดยทาง ONE ครับจะร่วมมือกับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ เพื่อคัดเลือกนักกีฬาดาวรุ่งจากโครงการมวยไทยรากหญ้าสู่สากล รวมทั้งนะครับ เพื่อที่จะขยายโอกาสการแข่งขันให้ไปถึงคนทั่วประเทศด้วยนะครับ ให้มันเข้ามาได้มากกว่าเดิม ไม่ใช่แค่ค่าย ต้องบอกว่าค่ายรอบๆนะครับ ค่ายที่มีกันอยู่แล้วในสายศึกต่างๆนะครับ ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวก็จะเปิดใจอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ พูดถึงแต่ละคนก่อนนะครับ เอาแต่ละคน เชสเตอร์ฮันเซนครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น นักชกชาวออสซี่นะครับ วัย ยี่สิบเก้า ปีครับ คนนี้ก็เปิดใจครับกับการเซ็นสัญญาครั้งนี้บอกว่า ONE Championship คือความฝันนะครับที่ทำให้เขาเป็นจริง แล้วก็ถือว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิตนักมวยคนหนึ่งเลยนะครับ เขาบอกว่าเขามีความสุขมากที่ได้รับโอกาสนี้ครับ นี่คือก็อายุเยอะแล้วนะ อ่ะ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ ก็มาประสบความสำเร็จนะครับในอาชีพการชกมวยครับ แล้วก็ยอดภูผาวิมานแอร์ครับ เจ้าของแชมป์รุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์นะครับ เขาก็ชกใน ONE มาบ่อยแล้วเนี่ยครับ แต่ว่าเป็น ONE ลุมพินีนะครับ เขาก็พูดบอกว่าผมดีใจนะครับ และก็ภูมิใจที่มีโอกาสได้ไปแสดงฝีมือในเวทีระดับโลก ขอบคุณรายการ Road to ONE มากๆ ที่ทำให้ผมมาถึงจุดนี้ จากนี้ไปผมจะทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเจ้าเด็ดดวงเล็กทีเด็ดเก้าเก้านะครับ แชมป์รุ่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ เขาบอกว่าผมเฝ้ารอวันนี้มานานแล้วนะครับ จากเด็กบ้านนอกคนหนึ่ง วันนี้ได้เซ็นสัญญากับองค์กรการต่อสู้ระดับโลกอย่าง ONE Championship ผมดีใจมากจริงครับ รู้สึกว่าชีวิตนักชกของเรามีเป้าหมายมาก ผมตั้งใจอยากจะไปให้ไกลที่สุดครับ ก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จนะครับของนักชกไทยทั้ง สาม คนที่มุ่งหน้านะครับสู่อาชีพและความฝันของตัวเองครับ